สวัสดีครับวันนี้ทีมงานปิ่นสยามจะมานํำเสนอเครื่องนวดข้าวเครื่องตัวนี้จะมีหน้าที่แยกข้าเปลือกออกจากฟ่อนข้าวครับโดยเราจะใส่ฟ่อนข้าวเข้าทางช่องนี้ครับตัวนี้จะติดเครื่องยนต์เบนซินเป็นต้นกำลังหรือเราสามารถนํำสายพานของรถไถมาพ่วงกับมู่เล่ของเครื่องนวดจากจุดนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็นปากทางออกที่ฟางจะถูกพ่นออกมาครับด้านในที่เห็นจะเป็นลูกกลิ้งครับจุดนี้จะเป็นแท่นมอเตอร์ครับเราจะทำเผื่อไว้ให้ทุกตัวในกรณีที่ต้องการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าครับและท่อนี้จะต่อมาจากหม้อลม จะเป่าเศษฟ,ฟางเข้ารีบดอกหญ้าที่ปนมากับข้าเปลือกออกครับและข้าเปลือกก็จะไหลผ่านระบบออกมาทางช่องนี้ครับการบำรุงรักษาก็จะมีลูกปืนอยู่2-3จุดครับที่จะต้องใส่จารบีหรือสารหล่อลื่นครับ เครื่องตัวนี้ยังสามารถสีถั่วเหลืองถั่วเขียวปอเทืองเม็ดหญ้าบางชนิดและข้าวโพดได้ด้วยครับและต่อไปจะเป็นรีวิวการใช้งานของเครื่องนวดครับ